วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องนะครับ เรื่องของเมียนมานั้นสถานการณ์มาถึงจุดที่มีหลักฐานมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงความรุนแรงที่กองกำลังของมิงออนไลน์ทำกับประชาชนร่วมชาติซึ่งวันนี้นะครับกลุ่มรัฐบาลพลเรือน หรือกลุ่มสภาเงา หรือกลุ่มรัฐบาลเงาที่หลายคนเรียก CRPH นั้นมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วว่ารวบรวมหลักฐานทั้งหมดได้ราวๆ 300,000 ชิ้นแล้ว ซึ่งจะนำเสนอต่อสหประชาชาติถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยกองทัพของมิงออนไลน์นะครับซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็ต้องถือว่ากลับมาสู่วงจรของการใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชนอย่างหนักหน่วงอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะในวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งกองทัพของมิงออนไลน์นะครับมีการบุกเข้าไปปราบปรามประชาชนที่เมืองพะโคนะครับพะโคเป็นเมืองใหญ่คนไทยรู้จักกันมานานเรียนวรรณคดีไทยเรียนประวัติศาสตร์ อยุธยานะครับได้ยินชื่อพะโคมานานเป็นเมืองเก่าแก่นะครับการชุมนุม ตอนกลางวันนะครับเดินหน้าไปคนตายไม่เยอะแต่พอตอนกลางคืนมิงออนไลน์ใช้ RPG ถล่มไม่ยั้งในสุดตัวเลขผู้เสียชีวิต พุ่งเข้าไป 60 คนและในวันเดียวกันนั้นกองทัพพม่าเมียวดีทีวีมีการเปิดเผยว่าศาลทหารของพม่าได้มีการออกคำสั่งประหารชีวิตนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับการเรียกร้องประชาธิปไตย 19 รายนะครับซึ่งคำสั่งของศาลทหารพม่านั้นอ้างว่าทั้ง
ဘာမှ ဖြစ်ဘူး လို့ဓ မီထုံးက သူတို့ဟို ပေါက်ထုံး
19 รายนั้นเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการสังหารทหารยศร้อยเอกคนหนึ่งที่เขตโอกาลาปาเหนือที่ย่างกุ้งในวันที่ 27 มีนาคมดังนั้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพะโคหรือการใช้ศาลทหารสั่งประหารชีวิตประชาชน
ဟိုဘက် ရှိုး ရှိုး ဖို့နေ ခိုင်းပေါ်တာ မတယောက် ရှိုးနေ တယ်
ที่ต่อสู้กับตัวแทนกองทัพนั้นเป็นสัญญาณว่ามิงออนไลน์น่าจะเดินหน้า
ဟိုမှာတ ယောက်ထိုင် နေဆို လမ်း မျိုး
ปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรงหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันโอกาสของการเดินหน้าสู่การสร้างสันติภาพนะครับในประเทศเมียนมาก็ยังคงไม่มีวี่แววผู้ตรวจการของสหประชาชาตินะครับมีการเปิดเผยว่าเดินทางมายังประเทศไทยนะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาพยายามจะสื่อสารขอพบกับตัวแทนของกองทัพพม่าหาทางจะเข้าไปในพม่านะครับปรากฏว่าไม่สามารถจะเข้าไปที่ประเทศพม่าได้ไม่ได้รับการตอบรับจากตัวแทนของกองทัพพม่าแต่อย่างใดนะครับนี่ก็คือปฏิกิริยาล่าสุดซึ่งเป็นสัญญาณว่าประตูของการเดินหน้าแก้ปัญหา
ဟေးအောင်တင်း ငန်း
การใช้ความรุนแรงหรือการปราบปรามประชาชนในประเทศเมียนมานั้นณเวลานี้อยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นเรื่อยๆและสัญญาณของการใช้กำลังของมิงออนไลน์ในการปราบปรามประชาชนนั้น2เดือนที่ผ่านไปกำลังจะเข้าสู่เดือนที่3โดยที่ยังไม่มีวี่แววว่าการใช้ความรุนแรงทั้งหมดจะยุติลงนะครับแล้วก็โดยภาพรวมกลายเป็นสัปดาห์ที่การใช้ความรุนแรงนอกจากจะยกระดับทวีมากขึ้นแล้วนั้นยังเป็นสัปดาห์ของการไล่ล่ามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหารชีวิตซึ่งการสั่งประหารชีวิตที่เกิดขึ้นในเมียนมาในวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นเป็นการสั่งประหารชีวิตครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากทหารรัฐประหารรอบนี้นะครับดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องจับตาว่าหลังจากนี้จะมีการ สั่งประหารชีวิตใครอีกต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับรวมทั้งสัญญาณของการ พยายามล็อกเป้าคนที่เป็นผู้นำทางความคิดของคนในสังคมเมียนมานะครับไม่ว่าจะเป็น นักแสดงนายแบบชื่อดังหลายต่อหลายคนไปตะกนซึ่งโดนรวบตัวไปนะครับตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับหรือว่าหลังจากนั้นนะครับในวันศุกร์ก็มีการรวบนักแสดงชื่อดังของพม่านะครับอีกหลายคนนะครับคนสำคัญที่คนไทยพอจะรู้จักคือเปติอูและเองตราซองซินนะครับซึ่งถือกันว่าเป็นนักแสดงที่เทียบกับคนไทยเมืองไทยคือเหมือนกับพี่เบิร์ดธงชัยนะครับเปติอูเนี่ยได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมฝ่ายชายของพม่าในการแสดงภาพยนตร์เรื่องต่างๆเนี่ย4 ปีนะครับในที่สุดก็โดนเผด็จการมิงออนไลน์จับตัวไปที่บ้านนะครับที่เขตย่างกุ้งดังนั้นเป็นสัญญาณของการเดินหน้าปราบประชาชนมากขึ้นแล้วตอนนี้เป็นโอกาสเป็นสัญญาณเหมือนกับจะเดินหน้าสู่การเก็บงานคนที่เป็นตัวแทนทางความคิดของคนกลุ่มต่างๆในสังคมนะครับขณะเดียวกันปฏิกิริยาของทัพชาติพันธุ์ในการต่อสู้กับกองทัพของมิงออนไลน์นั้นดูเหมือนจะยกระดับสู่การเผชิญหน้าทางกำลังมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ทัพฉานมีการยิงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมิงออนไลน์มีนายทหารของมิงออนไลน์ได้รับบาดเจ็บขณะที่มีการส่งเฮลิคอปเตอร์บิน เหนือเขตที่มั่นของรัฐฉานนะครับของทัพฉานก็มีการยิงกันไปหรือแม้กระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับที่เมือง ลาเซียวที่รัฐฉานอีกเหมือนกันเนี่ยนะครับกองกำลัง AA กับ TNLA และกองทัพโกงก้างก็มีการบุกยิงนะครับที่สถานีตำรวจของพม่าตั้งแต่เวลา 5:00 ถึง 7 โมงเช้าจนเป็นเหตุให้ตอนนี้ตัวเลขตำรวจของพม่าที่เสียชีวิตไปนั้นพุ่งไปถึง 14 รายแล้วจากการร่วมมือกันโจมตีสถานีตำรวจของกองทัพโกงก้างนะครับกองทัพ AA แล้วก็กองทัพ TNLA ซึ่งก็ถือว่าเป็นกองทัพที่ จำนวนคนไม่เยอะแต่ว่าชื่อเสียงเรื่องความดุดันนะครับชื่อเสียงของการที่จะรบแบบเต็มเหนียวเนี่ยในกองทัพของชาติพันธุ์นั้นถือว่าเป็น ส่วนที่มีความแข็งแกร่งนะครับดังนั้นภาพรวมของสถานการณ์ในเมียนมาณเวลานี้คือสถานการณ์แบบที่การเดินหน้าปราบปรามประชาชนน่าจะเดินหน้าต่อไปนะครับขณะเดียวกันทิศทางของกองกำลังชาติพันธุ์ที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพเมียนมาเห็นได้ชัดว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นท่าทีของกองกำลังฝ่ายชาติพันธุ์นั้นเริ่มโฟกัสเริ่มสาดกระสุนจริงเข้าไปยังกลุ่มกองทัพเมียนมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้กองกำลังของชาติพันธุ์บุกโจมตีสถานีตำรวจตำรวจเสียชีวิต 14 นายหรือการยิงเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดนี้แปลว่าการต่อต้านนั้นกำลังทวีความเข้มข้นขึ้นต่อให้ขณะที่ในเมืองหลวงนะครับกองทัพมิงออนไลน์ยังเดินหน้าปราบประชาชนอย่างเข้มข้นขึ้นก็ตามนะครับดังนั้นสถานการณ์พม่าในเวลานี้เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองเพราะว่าเริ่มมีการประเมินนะครับว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปในที่สุดแล้วนั้นพม่าจะเข้าสู่ภาวะของการเป็นรัฐล้มเหลวนะครับเนื่องจากมิงออนไลน์สามารถจะปราบปรามประชาชนได้แต่ว่าไม่สามารถจะเอาชนะใจประชาชนได้แล้วกลายเป็นการเดินหน้านะครับเข้าสู่ระบบที่ในที่สุดแล้วนั้นมิงออนไลน์จะเป็นทรราชของโลกคนใหม่เทียบเท่ากับผู้นำเผด็จการหรือผู้นำ ทรราชที่เคยเกิดขึ้นในซีเรียที่เคยเกิดขึ้นในลิเบียที่เคยเกิดขึ้นในอิรักปริศนาตอนนี้มีอยู่แค่ว่า การจะเอามิงออนไลน์ออกจากตำแหน่งนั้นจะดำเนินการได้อย่างไรนะครับสหรัฐอเมริกายังคงเดินหน้าต่อไปที่จะ กดดันให้สหประชาชาตินั้นออกมามี action นะครับในการ ยุติความรุนแรงของมิงออนไลน์ทูตสหรัฐประจำ UN นะครับออกมาโพสต์ Twitter แล้วนะครับนางลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ออกมาบอกว่าการที่สภาคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติเอาแต่ออกแถลงการนั้นไม่เพียงพอต่อการหยุดพฤติกรรมของมิงออนไลน์ในการเข่นฆ่าประชาชน หากเป็นแบบนี้ต่อไปมิงออนไลน์และเมียนมาจะเป็นภัยคุกคามความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดดังนั้นนะครับทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติระบุแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมในการยุติมิงออนไลน์สักทีดังนั้นสมรภูมิตอนนี้นะครับที่จะกลายเป็นสมรภูมิซึ่งคุกคามมิงออนไลน์มีอยู่2สมรภูมิใหญ่ๆสมรภูมิที่1คือสมรภูมิในเวทีโลกการประลองกำลังกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศต่างๆทั่วโลกซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทูตจาก 15 ประเทศทั่วโลกนะครับมีการลงนามเรียกร้องให้มิงออนไลน์ยุติความรุนแรงในการปราบปรามประชาชนนะครับกำลังพยายามจะกดดันจีนและรัสเซียที่ประกาศตัวเองเป็นฝ่ายหนุนหลังมิงออนไลน์ในการปราบปรามประชาชนอย่างหนักหน่วงนะครับการเคลื่อนไหวของทูตสหรัฐประจำ UN ได้รับการสนับสนุนในแง่ข้อมูลข่าวสารจากองค์กรที่เป็นตัวแทนของคนเมียนมานะครับนั่นก็คือองค์กรฝ่ายที่ชนะการเลือกตั้งของคนเมียนมาโดยตรง CRPH ซึ่งรวบรวมหลักฐานได้แล้วว่าณเวลานี้มิงออนไลน์มีการใช้ความรุนแรงกับประชาชนเกือบ 300,000 ชิ้นแล้วดังนั้นในที่สุดแล้วนั้นลูกบอลของการกดดันทางการเมืองจะไปอยู่ที่จีนและรัสเซียว่าในเมื่อตัวเลขของผู้เสียชีวิตมากขนาดนี้นะครับการปราบปรามคนมือเปล่ามากขนาดนี้และถึงขั้นใช้ศาลทหารสั่งประหารชีวิตประชาชนแล้วซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่ว่าจะเป็นในประเทศเผด็จการอย่างประเทศไทยเองการใช้ศาลทหารประหารชีวิตประชาชนก็ไม่มีการเกิดขึ้นนะครับเต็มที่ของเราคือใช้การสั่งคุกขังคุกด้วยคดี 112 ก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาถือว่าไปไกลมากในสุดนั้นโลกไม่มีทางเลือกอื่นนะครับจีนกับรัสเซียจะพยายามขัดขวางแค่ไหนยังไงก็ตามแต่ในสุดแล้วตัวเลขของการละเมิดสิทธิหรือการคุกคามประชาชน
အများ ကြီးပါပဲ ရပ်ကွက်ထဲမှာ ဘေးကြီးလားမသိဘူး။
300,000 ชิ้นนะครับ
တယောက် နှစ်ယောက် သုံးယောက်လေးယောက် ငါးယောက်ခြောက်ယောက် ခုနှစ်ယောက် ရှစ်ယောက်
การฆ่าประชาชนรายวันที่วนเวียนตัวเลขอยู่กับวันละ 60 คนบ้าง 80 คนบ้าง
9 10 11 12 13 14 15ယောက်ပါ တော့မှာလေ
120 คนบ้างหรือการสั่งประหารชีวิตประชาชนรวดเดียว 20 ศพแล้วนั้น
လိုက်ပြတဲ့လူက ဘာဘူးလေး
น่าจะเป็นสมรภูมิใหม่นะครับของการเมืองระหว่างประเทศในการเอามิงออนไลน์ออกไปคู่ขนานกับ
ဘာဘူးလေး ကကိုယ်တိုင်လိုက် ပြတာပါ ပြီးတော့မှ နင်း နာဟို ဘာလို့တွေးနေလဲ
สมรภูมิการรบภาคพื้นดินและภาคพื้นอากาศระหว่างกองทัพชาติพันธุ์กับกองทัพของมิงออนไลน์ซึ่งทวีความดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นมีเหตุ ยิงเฮลิคอปเตอร์กองทัพมิงออนไลน์แล้วนะครับถึงขั้นมีเหตุที่บุกยิง ล้อมโรงพักของมิงออนไลน์และตำรวจตายไป 14 ศพแล้ว รวมทั้งมีรายงานถึงการปะทะกันในจุดต่างๆของกองกำลังคชินกับกองทัพมิงออนไลน์ในแบบสงครามจรยุทธ์ย่อยๆ เมื่อวานนี้ก็มีรายงานแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว ดังนั้นสถานการณ์พม่าในเวลานี้เป็นสถานการณ์ที่ยังไม่จบนะครับและเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าระหว่างพลังฝ่ายเผด็จการของมิงออนไลน์ซึ่งพันธมิตรในโลกประกอบด้วยรัสเซียจีนโดยมีไทยแอบเป็นกองหนุนอยู่อย่างอ้อมๆจนตอนนี้การส่งเสบียงอาหารเข้าไปยังฝั่งกะเหรี่ยงนั้นยังคงถูกต้องห้ามอยู่ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดจากทางฝ่ายองค์กรทางศาสนาระดมข้าวปลาอาหารไปช่วยคนกะเหรี่ยงที่ 3 วันนี้ยังคงถูกทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องนั้นยังไม่ได้รับความร่วมมือจากทางการไทยในการปล่อยอาหารความช่วยเหลือต่างๆแม้กระทั่งเวชภัณฑ์ยารักษาโรคไปยังคนกะเหรี่ยงนะครับดังนั้นสมรภูมิโลกในเวลานี้คือสมรภูมิระหว่างโลกที่สนับสนุนเผด็จการมิงออนไลน์จีนรัสเซียและไทยซึ่งประกาศตัวไม่เป็นทางการเป็นแนวหนุนอยู่กับอีกส่วนหนึ่งคือองค์กรต่างๆองค์กรระหว่างประเทศหรือประชาคมโลกซึ่งชัดเจนแล้วว่าไม่เอามิงออนไลน์นะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในประเทศเมียนมาที่ยังไม่จบและคงเดินหน้าต่อไปเข้าสู่เดือนที่ 3 ของเผด็จการมิงออนไลน์นะครับ